I'm so in, I'm so in, I'm so in love. Let your cup bubble up.
ไอ้วะ
เดี๋ยวมันก็มีเหมือนนกหวีดอะนกหวีดก็บอกไม่มี
นี่ครับเด็ก คนนี้เล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับนี่
อะไรวะ
ห้อยว่าปล่อยห้อยไว้แบบนั้นแหละ
พันคอไว้
ไอ้เหี้ยหมวกไม่เอาลงมาด้วย
วันนี้เรามา
เฮ้ย
อะไรวะ มาเช็คบีฟมาเอาบีฟ วันสุดท้ายเราต้องมาขึ้นเส้นชัย เป็นไงครับวอร์มวอร์ม
ร่วมมือรักษาระยะห่างด้วยนะคะเว้นช่องว่างกันสักนิดนึงนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับเป้น้ำซาโลมอนนะคะ วันนี้เราขนมาทุกรุ่นเลยนะคะ
item ใหม่
New item
item ใหม่ของเรา บิวไม่ขึ้นคนหนึ่งนี่ ลงลงซิ่งเลย
แต่ถ้าเฮียร้านมานะกูว่าโดนหมวกหลายใบ
I'm so in love with a memory like a drug.
ไงครับนักกีฬา ไหวไหมครับ
ไหวครับไหวสบายสบาย
ได้ item เพิ่มพลังมาแล้วหมวก
หมวกครับหมวก
มันด่าไอ้จิ๋วอยู่ไอ้จิ๋วไม่คาดเข็มขัด
You see what you know, a part of me. You will try to get it right.
สิบสอง เอาเข้าเซเว่นอยู่เหรอ
อืม ไม่รู้จะเอาอะไรไปมั่งวะ
แล้วแล้วพี่นารินทำอะไร ไม่มันก็กูนี่แหละจบ
ดูวิวข้างบนนะครับ
This time I will climb out of that hole.
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
สู้ครับสู้
<laughs> ต่อสู้นะ ครับ ได้ครับ
ไม่ต้องอาถอดหน้ากากอนามัยนะคะ สวมไว้เลยนะคะ
ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ยังมืดอยู่
มืด
นี่ประมาณ ตีห้ากว่าแล้วแต่ก็สว่างแล้ว
วิ่ง
ยังดีอยู่ไหมครับ
สู้ๆครับสู้ๆจะตายแล้วครับ
ยังดี เครื่องยังดีอยู่นะ ตอนนี้โลที่
ฮะ
สิบแล้วนะครับ เริ่มสว่างแล้ว
ไม่ได้บอกว่า
แป๊บนึง เริ่มสว่างแล้วนะครับ กูถ่ายที่อยู่ไหมแป๊บนึง
ครับสว่างแล้ว
กี่โลแล้วครับ
สิบโลครับ
สบายสบาย หรือเปล่าวะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อากาศดี โชคดีที่อากาศดี มันมีเบื้องหน้านะครับ มันมีเบื้องหลัง มันมีเบื้องหลัง นี่ชิวสมชื่อครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
นี่เราจะเกาะติดพี่บ่าวนะครับ
กูว่าเคาะแบบนี้ไม่ขำ ขอพิษทวน
ตอนนี้ก็ผ่านมา สิบสองกิโล
เดี๋ยว
นิดๆครับ จะเข้า ซี พี ประมาณ สิบสาม
สาม
วันนี้เราจะไปสเต็ปชิลครับ
เทียบคิวอ่ะ
ครับ สเต็ปชิล
ไม่มีใครเลยมึงหน้าหลัง
โ
เรียกหายหมด
อเคครับ ไว้เจอกัน ไงครับหลุดป่ามา มีมีอาการบ้างไหมครับ
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ เริ่มแล้วครับหน้าขาตึงแล้วครับ
เอาสเปรย์ป่ะ
ไม่ต้องครับ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ตอนจุด water station
นี่ใกล้ถึง เอ หนึ่ง เขาเขาเรียก เอ หนึ่ง ป่ะวะ เนาะ
Water one ดับเบิลยู หนึ่ง
ดับเบิลยู หนึ่ง
อร่อยจริงครับ
นี่ครับ วิวสวนส้ม
นู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้าน่าจะเข้าไปได้
อะไรสวยข้างหน้า
มาเอาได้ถ่ายได้
โอ้โห
ขาวอยู่นะ <laughs> ท้องมันดีนะ
ต่อครับ เจ้ามังกร
ปาดตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมเงยหน้ามอง
เหมือนกูเลย
ผมบอกปากส่วนกูเงยมอง
ถูกไหม
สะดุดเลย เออ
เออ
เป็นไงบ้างครับพี่คิว
สู้สู้ ถูกเว้ย เร็ว
หิน
ฮะ
ป่าออกระวังหิน
น่าจะลงตรงนี้ก็ถึงเลยอะกูว่า โอ้ยโอ้ย
ใกล้ถึงแล้ว ดับเบิลยู สอง
ฮะ
เป็นอะไรบ้างครับเมื่อกี้
จับกบครับ
นี่ครับเสือดองตับ <laughs> อีกห้าร้อยเมตรครับถึง เอ แปด แล้ววะ
เอแปด
เออ สถานีใหญ่หน่อย ต้นอะไรสวย
ถาม
ลงมาจากเขาแล้วตอนนี้ จะพักขากันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพักขายาวๆที่
โอเคครับ ถึงแล้ว เอ แปด ถึงแล้ว
เราเราออกสี่ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมเดี๋ยวห้าชั่วโมงเราก็ต้องถึง ซี พี
อ่า
โอเค
ก็ตีไปสามสิบโล นะเพราะตอนนี้มันยี่สิบสาม
เปล่าตีแต่ซีพีเลยจากนี่ถึงนี่ชั่วโมงเนี่ยเราใช้เวลา
ถ่ายเหี้ยกูไม่ได้ถ่าย
กูว่ามึงดาวถ่ายมา
ไอตอนแรกก็ถ่ายแต่ตอนมึงจ้วงๆอ่ะ นี่กูจะเอาเวลาไหนไปถ่ายอ่ะแค่มองทางหัวกูจะทิ่มแล้ว
กูทาเบ็ดพอดี
ปับปับปับขาแม่งปับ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 เลย เจอเพื่อนแล้ว
วิวมันดีนะมึงเหี้ย
นี่นะนี่คือวิว
มันเล่น
งาม
กูว่าบรรยากาศมันดีอะ
เติมพลังเติมพลังให้นาฬิกา โอเคครับ เดินไปเรื่อยๆก่อน
recovery ก่อน
เอาเถอะ
มึงจะรีบไปไหนอะ ยังไม่ลงนี่ติดอยู่นี่เลยเนี่ย
ธรรมชาติ สวยงามมีฝายฝายเล็กๆด้วย
ข้าว ว่าข้าวติดอยู่ที่คอเลย
กูเห็นมิแต่มือกับชัวกูวิ่ง
ใคร นี่บอกว่าเดิน เหนื่อยวะ
เหนื่อยเลย ใกล้ถึงเอแล้ววะ
ดับเบิล สอง
เมื่อกี้ไม่ได้มอง
ดับเบิล สองครับผม
วิวสอง บ้านป๊อก
ยี่สิบเก้าโลจุดหนึ่ง
ที่ใส่แมสก่อน
เนี่ย โอ้ย
ดูวิวครับวิว
สวยมาก
วิวนี้ต้องลงทุนหน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> อยากจะพาแก๊ง เต็มพัดมาเหลือเกิน ชวนไม่ได้สักที
นี่ไม่ซ้อมยังมาได้เลยครับเกมเตรียมพัด ไม่ซ้อมน้ำหนักขึ้นสิบโลอ่ะ
เหงาเนี่ย ทุกวันนี้วิ่งกันสองคนเนี่ยอยากจะมีสมาชิกเพิ่ม นี่ต้นอะไรมะเขือ เขือม่วง
เกือบม่วงสวยนะ
เออ มันต้องปลูกที่หนาวๆอ่ะ
ไม่บ้านเราปลูกนะ โอเค
ป๊อปคอร์นใช่ไหม แต่อันนี้ป๊อปคอร์นโดนจิกไปแล้ว
ทางนี้มันเชื่อมมาได้ป่าวะชิว
ฮะ
ทางนี้มันเชื่อมมาแล้ว
เออ
อุ้ย
ระวังระวัง
ขาพลิก
เดินก่อนเดินก่อน แป๊บนึงจิ๋ว
กูขี่คอมึงได้มา
ไม่คุ้มครับ อย่าลงน้ำเลย
ครับ
ไปได้ครับ
ไปได้นะ ปักไป
เฮียกูหยุดถ่ายก่อนดีกว่า
เหลือไกลไหมครับ
ประมาณโลกว่าครับ
โลกว่า
วิววิว เหนื่อย ต้นอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ ต้นหอม
ว่าต้นหอมนะ
ต้นหอมอ่ะกูว่า
นะ ต้นหอม สวยอะ นี่ครับ ต้นหอมต้นหอม นี่ครับ เอ เก้า ป่ะ
เอ เก้า ครับ เอ เก้า
เราจะพักที่นี่กันยาวๆหน่อย มีไม้ให้เปลี่ยนด้วยนะเนี่ย อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนไม้ป่ะชิว
ไม่อะ
ลุย พักก่อน นี่ถึงซุ้มไผ่โค้งสวยๆ
ฮะ
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราจะไป ดับเบิลยู สาม ครับ
อืมครับ
โรงโม่
ตอนนี้ระยะทางก็ประมาณ สี่สิบสามจุด หนึ่งแปด กิโลแล้วครับ
ครับผม
สภาพยังสดใสอยู่ สเต็ปยังดี
เต็มยังดีครับเต็มดี
หน้าตาสดชื่นทุกคนครับ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดู
เวลาเหลือๆครับพี่ร้านเวลาเหลือๆ
ครับ เวลาเหลือๆ เราก็มาดูเขาลูกนี้ครับ เขาว่ามันยาก
เพราะว่าดันเนินดันเนิน
นั่นเนิน ครับ เดี๋ยวถึง Water Station หน้าก็ ถ่ายใหม่แล้วกัน ตอนนี้แช่น้ำเลย จะดูว่าของใครกาวจะหลุดก่อน
เหี้ยมึงมีสเปรย์สัตว์
<laughs> ชิวผู้ไม่เกรงกลัว
กูเป็นเหี้ยอะไร
น้ำใดๆทั้งสิ้น
เปียกนะเนี่ย
มีทางดีๆไปไม่ไปนะครับ ลุยน้ำเล่นไปอย่างนั้น
มัวพลาดที่สุดเลยน่าจะเอามาสองคู่จริงอะ
เออ กูบอกแล้ว อากาศดีดี
คือผม สนุกแล้วเนี่ย
น่ามาเที่ยวนะไม่น่ามาวิ่ง <laughs> น่าจะมาเที่ยวไม่น่ามาวิ่ง อากาศเย็นอะแต่คนเหงื่อออก อ้าว
ว่ากวางตุ้ง
กวางตุ้งมันเขียวป่ะ ถ้าคะน้ามันจะใบขาวๆแบบเนี้ย
เหรอ
ไม่รู้ไง นู่นน่ะต้นโตแล้ว
เห็นไหมเขียว
คะน้า
แล้ว
หรือกวางตุ้งวะ ไม่รู้อ่ะ
กวางตุ้ง เนี่ย ดูสิ
เดี๋ยวมึงไปดูต้นใหญ่ พอไปถึงไอ้ก้าวกระหล่ำ <laughs> คะน้าเปล่าคะน้าใบสีขาวนี่
นะ หนึ่งสองสาม
นู่นเปล่ากวางตุ้งนู่นเขียวอ่อนนู่น เราดิ
ดอกกระหล่ำดอก
อันนี้คือดอก
ดอกกระหล่ำครับดอกกระหล่ำ
ดอกกระหล่ำ ต้องหาหัวมันนะ
หาเลย
หัวมันยังไม่ออก
หัวยังไม่ออก ใช่ โอ้โหดู นู่น ดูว่าที่เรามาปะวะ
สุดลูกหูลูกตา เออเรามาทางนู้นเปล่าวะ
เออ ไม่แต่เราผ่านต้นหอม ตรงนู้นไม่ใช่ต้นหอม นู่นภูเขา
ฝั่งนี้ดิ น้ำมะระ ใช่หรอมะระ มะระใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
น้ำเต้าเหรอไม่รู้ว่า ฟัก ฟักเหรอ
พัก
ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้รกจริง ตอนเด็กๆเคยฝันว่าอยากมาเที่ยวธรรมชาติ แต่ก็ไม่เคยฝันว่า <laughs> จะมาวิ่ง ดูธรรมชาติ
พักก่อนพักก่อน
โอเค นี่แหละ ต้น ไม่ใช่มะม่วงอะ หรือว่าใช่วะ มะม่วงเนาะ มะม่วง
มะม่วงขึ้นดอกอะ
ตอนนี้ก็ค่อยๆเคาะกันไปนะครับ ทางค่อนข้างชันนิดนึง <coughs> ตอนนี้ผ่านมา สี่สิบแปดกิโลแล้ว ยังดีดยังดีด
หาที่พักไม่ได้เลยเหี้ย สวยมาก
สวยมากตรงนี้
ครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเหี้ยมากครับ
แต่ก็ชันมากครับ ชันสุดๆเลย โอ้
นี่เกณฑ์สะสมสองพัน
อืม
สอง มันสามพันอ่ะอยู่
เออ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่หกสิบโลแล้วนะครับอีกในไม่ช้านี้ กำลังทำเวลา แต่ตอนนี้เหนื่อยมาก ต้องวิ่งบ้างเดินบ้าง เพราะว่า ยังไงก็ต้องยันหว่างอยู่แล้ว
ถ้ากูมาคนเดียวกูถอด กูไม่รู้ถอดข้างล่างเพราะว่าถอดข้างบนนี้แหละถ้ากูมาคนเดียวนะ
อ่า สภาพสภาพ <laughs> มึงยิ้มหน่อยเดี๋ยววะ
เออ อะไรเป็นยิ้มวะ
ฮะ มึงคิดว่ามึงเพิ่งเริ่มวิ่งเด็ <laughs> อยู่บนยอดแล้วครับตอนนี้ ออกจากป่าแล้ว ใกล้ถึง ซี พี แล้วครับ อีกน่าจะสองโล
มีกล้วยข้างหลังกูอะอันหนึ่งเอาไหมกู
นี่ครับเนิ่นนานมาถึงช่วงกลางคืนแล้ว
เดี๋ยวผมกล้วยข้างหลังมาดิ
เออเออ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
สดชื่น <laughs> กำดาวไหลอีกแล้ว
โชคดีวันนี้ไม่มีฝน
อืม แต่ฝุ่นน้อยนะ
ใช่
ผิดแผนนี่ก็มืดแล้วครับ เราจะเคาะไปยันหว่าง เหนื่อยมาก แต่ยังไม่ท้อกำลังใจยัง เต็มร้อย สู้ๆต่อไป
พวกกูกลัวสุด ไอ้ดาวตรงนั้นแหละ
เจอกันซีพี หน้าครับ
ดาวยิว
คิดเหมือนกัน
ฮะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ประมาณเคยมาแล้วแต่ก็มาซ้ำ
อืม
เฉยๆ
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวไปถ่าย ซี พี ดีกว่ามันไม่เห็นอะไรละ
อ๋อเลี้ยวขวาระยะเจ็ดสิบเลี้ยวซ้ายครับ
ขวาร้อยครับ
ร้อย ร้อยขวา
ร้อยเลี้ยวขวาครับไปเอสิบเอ็ดครับแม่คะนิ้งเหนือ
เอสิบเอ็ด เดี๋ยวค่อยไป ขากลับเมื่อกี้ออกจาก station ที่เรากินข้าวอ่ะ
อ่า
เจ็ดสิบมันจะแยกกับเราแล้วไง พอกินข้าวเสร็จเราก็เดิน
ข้าวก็มี
กินอะไรกันไก่
ไก่ย่างกับปลาอึดอัด
เออ
ไก่ย่างกับปลาอึดนะ
ครับ
ทำไมมันอึดนะนะ
ครับมันอยู่ในกระป๋องครับ
อ๋อ
อ๋อ
หายใจไม่ค่อยได้
เป็นไงครับ ตอนนี้ก็เป็นไงบ้างครับ
ไหวอยู่ครับไหวอยู่
ฝนตกปล่อยๆแล้ว หนาว
เอาสิ
หนาวไม่พอฝนมาตกอีก เอสิบเอ็ดแล้ว เอาใจเชียร์พี่บ่าวนะครับ ตอนนี้พี่บ่าว ไม่ขึ้น บูทพลังงานไม่ขึ้น กินไม่ย่อย ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกัน เดี๋ยวเราจะไปก่อน เอส เอส ถึงแล้ว เอ สิบสอง แรง เอ สิบสาม ตอนนี้อยู่ ยอดผานกกกละ โคตรเหนื่อย ชัน ชันมากๆ เดี๋ยว ไปละ
I don't wanna be in Findlay cause it goes to bed at nine. I don't wanna be in Bowling Green because it's plastered all the time. I don't wanna be in Lima cause there's nothing there to do. I just wanna spend some time with you.
แปดโลสุดท้ายครับ แปดโลกว่าๆ
I don't wanna be in Cincy cause it smells like burning tires.
ใกล้แล้ว
I don't wanna be in Cleveland
ตอนนี้เดินก่อนหมดแรง ง่วงนอนด้วย
I don't wanna be in Dayton, not without a twenty-two.
ไอ้ปุย ดอยสุเทพ
To stay in this infuriating place. But it's harder still to find a reason to leave. Oh. I don't wanna be in New York, cause it's buried under grime. I don't wanna be in Portland where it's raining all the time. I don't wanna be in San Francisco in the early morning dew. I just wanna spend some time with you. I don't wanna be in London cause the skies are always gray. I don't wanna be in Paris cause I don't parle no francais. I don't wanna be in China with a horrifying flu.
ถึงเส้นชัยแล้ว ดีใจ โอ้ย รอดตาย
It's a rainy Sunday morning in Van Buren.
ขึ้นมาดูกัน
Pious folks all scurry in the church.
แต่ก็จบนะ
We watch them trudge through the mud and the sludge.
เข้าใจ
I guess this place could be a whole lot worse. They say the grass is always greener
เร็วๆจะถึงละจะถึงละถอย
on the other side of the county
ถึงแล้ว
line. Grass is pretty anyway, 'cause I just wanna spend some time with you. Spend some time.